สวัสดีครับ กระผม นายวิโรจน์ วีระวัฒนานนท์ ศิลปินแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาขาศิลปะการแสดงลิเก วันนี้ได้มีโอกาส มาร่วม อวยพรให้กับพี่น้อง ชาวไทยของเราทุกๆท่าน เนื่องในวาระดิถี ถือว่าวันปีใหม่ของชาวไทยคือวันสงกรานต์ กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอถวายพระพรให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และ สมเด็จพระนางเจ้า ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งยืนยาวนานตลอดไป และขอให้พี่น้องที่เคารพ ชาวไทยทุกท่าน จงประสบกับความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และ ประกอบกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทั่วหน้ากัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับ